此书不堪，刻不满相思过往。
และข้าจะบอกท่านพ่อด้วยว่า จะดูแลท่านอย่างดี ไปตลอดชีวิต
คนที่รู้ความลับนี้ของข้า ต้องถูกข้าสังหาร
ฮะ
ไม่ก็ต้องเฝ้าข้าไปชั่วชีวิต ช่วยรักษาความลับนี้ให้ข้า เจ้าเลือกแบบไหนล่ะ
นี่ท่านหยอกข้าอีกแล้วนะ
เออโรคของข้าเรื้อรังมาตั้งแต่เด็ก หมอบอกว่าได้รับความกระทบกระเทือน ดังนั้นจะฝันร้ายเสมอ ฝันร้ายไปเรื่อยๆ
เกี่ยวกับพ่อของท่านใช่ไหม
ตอนนั้นที่พ่อข้าตาย ข้าก็อยู่ที่นั่นด้วย
ฮะ
ปีนั้นข้าอายุห้าขวบ ข้าได้แต่ลากพ่อข้ากลับบ้านด้วยตัวคนเดียว นับตั้งแต่นั้นข้าก็ไม่เคยหลับสนิทอีกเลย ความแค้นพวกนั้นทรมานข้ามาตลอด จากนั้นก็กลายเป็นฝันร้าย กวนจนข้าไม่เคยได้อยู่อย่างสงบสุข
ขอโทษ ข้าไม่ควรทำให้ท่านพูดถึงเรื่องเสียใจแบบนี้ขึ้นมาอีก ในที่สุดข้าก็รู้แล้ว ว่าทำไมท่านถึงกลัวไฟ
นี่ก็ดีขึ้นมากแล้ว ไม่เคยกลัวแล้วล่ะ ดังนั้นฝันร้ายก็จะน้อยลงเรื่อยๆ ถูกไหม
อืม ต่อไป ข้าจะอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป ถ้าพ่อของท่าน คืนนี้มาเข้าฝันท่านอีก อย่างนั้นข้าก็จะบอกเขาว่า นิ่งอวี้เซวียน ตอนนี้โตแล้ว เขาไม่ใช่ตัวคนเดียวอีกแล้ว เขายังมีข้า ชีวิตเขาจะต้องดีกว่าเมื่อก่อน และจะดีขึ้นเรื่อยๆ และข้าจะบอกท่านพ่อด้วยว่า ขอให้เขาวางใจ ข้ารับปากเขาว่า รับปากเขาว่า จะดูแลท่านอย่างดี ไปตลอดชีวิต